ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับ จูเนียร์ซามูเอล คอนเวนโตนะครับ สังกัดทีม AVRP Racing Team นะครับผม หมายเลข 157 ครับ มาทำการแข่งขันในรายการ Plan B BIC นะครับผม
นักบิดหล่อบอกต่อด้วย และยิ่งเป็นนักบิดที่ทั้งหล่อทั้งเก่งครับ ต้องรีบบอกต่อกันเลยทีเดียว GP Race Access โดย Idemitsu เทคโนโลยีน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ครับ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักบิดเจ้าของฉายา หน้าฟ้าประทาน จูเนียร์ซามูเอล คอนเวนโต หนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาเลียนแห่งทีม AVRP ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน บอกเลยว่าสมฉายาหน้าฟ้าประทานจริงๆล่ะครับ
ผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีนะครับผมเกิดที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้กลับไปอยู่ที่นู่นช่วงหนึ่งประมาณ 4-5 ปีนะครับแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยยาวเลยครับผมเริ่มต้นชอบมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสขี่ตั้งแต่อายุประมาณ 14 ปีครับผมแล้วจนผมได้มาแข่งขันในรายการ ORBIC นะครับในปี 2019 ผมก็กลับมาขี่แต่ที่บ้านยังไม่รู้ตอนนั้นผมก็มาขี่จนมารู้ตอนอีกทีนึงคือผมได้แชมป์ประเทศไทยในปี 2019 นะครับ จากปี 2019 นะครับผมก็ได้พักหยุดการแข่งขันไปประมาณ 4 ปีนะแล้วกลับมาเริ่มในปี 2024 นี้นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยผมได้ไปเที่ยวที่สนามเชียงรายภาคเหนือนะครับผมแล้วก็พี่เอแกเป็นคนไปจัดแข่งที่สนามเชียงรายนะครับแล้วก็ได้ไปเจอแล้วก็ได้พูดคุยกันว่ามีแข่งที่นี่นะอยากสนใจมาแข่งไหมอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าเราอยากขี่แล้วเพราะตอนนั้นเราที่ 4 ปีที่ผ่านมาไม่ได้แบบว่ามีโอกาสได้มาขี่เลยแต่ในปีนี้ผมได้มีโอกาสที่แบบว่าได้มาขี่ก็เลยตอบตกลงเลยมาเลยครับตอนนี้ขี่ให้ รุ่น YCF R1 นะครับผมสเปคตอนนี้จะอยู่ในแบบว่าคลาส ST ครับผม ST ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากที่เพิ่งจะเคยขี่ดีกว่าในรุ่น 1000 cc นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายสำหรับผมมากๆครับก็พยายามจะทำให้เต็มที่มากพยายามจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ต่อไปได้ให้ได้ครับผม
ก็ส่วนตัวผมก็ไปเจอน้องที่เชียงรายครับก็ถามว่าเจอกันแล้วถามไทยกันว่าทำไมไม่ไปแข่งล่ะเขาก็บอกว่าอ๋อกำลังมองหาทีมทีนี้ผมก็เลยโอเครถเราก็มีอยู่นะในส่วนของซูเปอร์ไบค์พันสนใจไหมจนมาเริ่มคุยกันมากขึ้นเริ่มคุยกับพี่สาวเขาด้วยว่าโอเคจะส่งน้องลงทำการแข่งขันในปี 2024 นี้นะแล้วผมก็ตัดสินใจว่าให้น้องลงในส่วนของรุ่นซูเปอร์ไบค์ไปเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความ challenge สำหรับทีม AVRP ที่จะผลักดันส่งเสริมเด็กคนนี้ให้ขึ้นมาอยู่หัวแถวของประเทศไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักแข่งที่หลายคนต้องจับตามองในอนาคตในเร็ววันนี้ครับ
นักบิดคนแรกเลยถ้าต่างประเทศก็วาเลนติโน ที่ชื่นชอบนะครับตั้งแต่เด็กแล้วที่เห็นตั้งแต่เด็กใช่เพราะว่าเป็นคนประเทศเดียวกันด้วยอิตาลีนะครับผมใช่ ชอบความ คิดความฉลาดครับใช่ผมในการขี่ครับผม ไม่รีบไม่ร้อนใจเย็นแต่เด็ดขาดครับ
ส่วนในเมืองไทยนี่มีใครชื่นชอบใครไหม
โอ้ต้องคนนี้เลยครับวรพงษ์มาลาหวน
แล้วว่าเราก็เคยเห็นพี่เอเขาขี่
ใช่ครับเมื่อก่อนก็ได้ขี่รุ่นเดียวกัน 400 แต่แกจะขี่ใน 400S Pro แต่ผมจะขี่ใน SP ครับผมก็ติดตามเชียร์แกอยู่ตลอดครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็พยายามจะพัฒนาตัวเองนะครับเผื่อสักวันหนึ่งจะไปขี่กับรุ่นพี่ให้ได้ครับผม พยายามครับ เรียกได้ว่าเบอร์157นี่คือเป็นเบอร์แรกเลยที่ผมใช้ทำการแข่งขันครับเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมทำการแข่งขันที่ภาคเหนือเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าจับฉลากแต่ว่าสุ่มหมายเลขเอาที่ผมทำการแข่งขันครั้งแรกเลยคือได้หมายเลข157นะครับผมนี่เลยเป็นหมายเลขที่ผมใช้มาตลอดจนถึงตอนนี้ครับ Ciao, come stai? จูเนียร์ ซามูเอล คอนเวนโต รู้สึกมีกำลังใจมากเลยครับที่มีคนคอยติดตามเชียร์นะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเชียร์นะครับผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ก็ผมจูเนียร์นะครับก็ฝากติดตามเชียร์นะครับ AVRP Racing Team ครับผม